ชาวบ้านจ้าวสนุกต้องถูกตัดขาดจากโลกภายนอก หลังจากที่น้ำล้นตลิ่งเข้าท่วมพื้นที่ถนนเข้าออกหมู่บ้านถูกน้ำท่วมสูงกว่า 2 เมตร รถทุกชนิดเนี่ยไม่สามารถผ่านสัญจรไปมาได้ ในขณะที่เรือนั้นยังคงเป็นยานพาหนะชนิดเดียวที่ชาวบ้านใช้ได้ค่ะ สถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ยังคงรุนแรงต้องบอกคุณผู้ชมด้วยว่าเป็นจังหวัดนครสวรรค์ต้องขออภัยนะคะ พิจิตรเองตอนนี้ก็รับน้ำแต่ว่าตอนนี้ที่นครสวรรค์หนักไปแล้วนะ แล้วก็ขยายวงกว้างมากขึ้นเรื่อยๆด้วยทั้งรุนแรงทั้งขยายวงกว้างด้วยนะคะ ล่าสุดแม่น้ำยม แล้วก็แม่น้ำน่านที่ไหลมาจากพิจิตรยังคงเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมพื้นที่ต่อเนื่อง ส่งผลให้ชาวบ้านหมู่บ้านจ้าวสนุกหมู่ที่ 12 ตำบลเกรียงไกรอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ต้องถูกตัดขาดจากโลกภายนอก ถนนเข้าออกหมู่บ้านนั้นถูกน้ำท่วมสูงกว่า 2 เมตร รถบรรทุกทุกขออภัยรถทุกชนิดเนี่ยไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้ โดยเฉพาะชาวบ้านเนี่ยนะต้องอาศัยเรือเป็นยานพาหนะเพียงชนิดเดียวสำหรับการเดินทางเข้าออกหมู่บ้านค่ะ
ด้านนายชำนาญจันฉ่ำชาวบ้านในพื้นที่ก็ได้เปิดเผยว่า ขณะนี้ชาวบ้านต้องอยู่อย่างยากลำบาก โดยเฉพาะเรื่องของห้องสุขาแล้วก็การเดินทาง เนื่องจากหากต้องออกไปทำธุระด้านนอกหมู่บ้าน จะต้องใช้เรือออกไปไกลถึง 2 กิโลเมตร ก่อนจะยืมรถจากคนที่รู้จักในหมู่บ้านใกล้เคียงเพื่อเดินทางต่อไป ขณะที่ชาวบ้านกว่า 100 ครอบครัวในหมู่บ้านจ้าวสนุก ยังคงต้องขนย้ายเข้าของขึ้นที่สูงเพื่อความปลอดภัย เพราะยังไม่ไว้วางใจในสถานการณ์น้ำที่ยังคงมีปริมาณมาจากตอนบนอย่างต่อเนื่องนะคะ ทั้งจากจังหวัดพิษณุโลกแล้วก็จังหวัดพิจิตรที่ไหลหลากลงมาเพิ่มเติมอย่างต่อเนื่อง ชาวบ้านในพื้นที่จึงยังคงต้องใช้ชีวิตด้วยความลำบาก แล้วก็ต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดด้วยค่ะ